BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
พบกับ BDMS Health Me Please รายการที่จะทำให้เราสุขภาพดีไปด้วยกัน สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีเด็กๆค่ะกำลังอยู่ในวัยเติบโตจะเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะอยากให้ลองสังเกตการเติบโตหรือว่าลักษณะทางกายภาพร่างกายของพวกเขาค่ะว่าลูกๆของเราเสี่ยงต่อภาวะการเป็นหนุ่มสาวก่อนวัยหรือเปล่าค่ะ คุณหมอคะภาวะการเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยคืออะไรเหรอคะแล้วมันส่งผลกระทบต่อเด็กๆยังไงบ้างคะ คุณหมอคะ แล้วถ้าเกิดภาวะหนุ่มสาวก่อนวัย ไม่ว่าจะเป็นในเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิง แบบนี้สามารถรักษาได้ไหมคะ
ค่ะก็ปัจจุบันนะคะอย่างแรกเลยเราหาสาเหตุก่อน ถ้ามีสาเหตุที่ต้องแก้เราแก้ที่เหตุก่อน ปัจจุบันเราใช้ยาในการยับยั้งฮอร์โมนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของยาฉีด ซึ่งตอนนี้เรามียาฉีดอยู่ 3 แบบ คือแบบทุก 1 เดือน ทุก 3 เดือน แล้วก็ทุก 6 เดือนค่ะ การฉีดยาเราจะฉีดต่อเนื่องไปจนถึงอายุประมาณ 12-13 ปีนะคะ การให้ยาเนี่ยปัจจุบันผลเสียที่ต้องระวังก็คือเรื่องของคุณภาพของกระดูกค่ะ เพราะว่าระหว่างที่ฮอร์โมนเพศเด็กหายไปเนี่ยกระดูกจะบางลงเล็กน้อยนะคะเนาะแต่ว่าหลังจากที่เราหยุดยาแล้วเนี่ยพอฮอร์โมนเพศเขากลับมากระดูกจะเติมความหนากลับเข้าไปในตัวเอง แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้ดีเท่ากับการที่ไม่เคยได้ยาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของกระดูกเนี่ยเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญมากระหว่างการให้ยาจะแนะนำว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องดูแลคุณภาพกระดูกตัวเองเป็นอย่างดี เรื่องของการทานนม การได้รับวิตามินดี แล้วก็การออกกำลังกายจะต้องเต็มที่ค่ะ
ได้รับคำแนะนำดีๆจากคุณหมอไปแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็สามารถนำไปปรับใช้ เริ่มต้นจากการสังเกตพัฒนาการของเด็กๆค่ะ แล้วก็นำวิธีเทคนิคจากคุณหมอนะคะ ไปดูแลให้ลูกๆของเราสดใสแข็งแรงเติบโตสมวัยค่ะ แล้วครั้งหน้า BDMS Health Me Please จะมีเทคนิคการดูแลสุขภาพดีๆด้านใดมาแนะนำอย่าพลาดนะคะ ติดตามกันได้ทั้งช่องทางออนไลน์ และทีวีที่ PPTV HD ช่อง 36 ค่ะเพราะ BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
BDMS ชวนเสริมทัพสุขภาพสร้างภูมิคุ้มกันกับ BDMS Preventive Vaccine ราคาพิเศษสำหรับผู้ถือประกันสุขภาพตั้งแต่ 16 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายนนี้ BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ